อ้าว สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับ ร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับ อยู่กับผมช่างนัน Airsoft Gun ครับ อยู่กับร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับ ร้านดีร้านเดิมประจำประเทศไทยครับผม ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีปีใหม่เพื่อนด้วยครับ ปีใหม่ก็ต้องลงปืนให้ชมใหม่นะครับ แต่ขออนุญาตวันนี้ไม่ยิงให้ดูแล้วนะเพื่อน โอ้โห ซิกผมยิงให้ดูไว้ไม่รู้กี่สิบกี่ยี่สิบคลิปแล้วอ่ะ <laughs> คลิปนี้ขออนุญาตไม่ยิงนะครับเอาโอเคซิก P สามสองศูนย์ครับ ในค่ายของ Seonic Seonic ก็จะเป็นค่ายเนี่ยครับทำปืน Blank Firing Gun ครับ ที่เห็นเด่นๆ ก็จะมีอ่า P สามสองศูนย์นะครับ ในค่ายนี้ P สามสองศูนย์แล้วก็จะมีของตัว เอส เอส ซี เอ็ม สองสอง นะครับ ในค่ายนี้ก็เป็นค่ายมาตรฐานนะครับ blank gun นะครับ Seonic P สามสองศูนย์นะครับ ปืนซิกนั่นเองนะครับ Sig Sauer ตัวปืนนะครับผมเดี๋ยวแอดขออนุญาตยิงอ่ะถ่ายให้ดูตัวกลางแล้วกัน Sig Sauer ครับ วัสดุก็สวยนะครับ marking โอ้โห marking คมนะครับ ข้างบนเป็นสไลด์เหล็ก ข้างล่างเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับ จะมีตาปั๊มเขียนว่า Sig Sauer อันนี้ผมมารีวิวทำไมเนี่ย ผมถ่ายไว้หลายรอบแล้วนะเนี่ย เออ นั่นแหละดิ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี้ยนะครับ ผู้ซื้ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ยี่สิบ ปีย้ำว่า ยี่สิบ ปีก็คือต้องถึงวันเกิดของท่านมาก่อนนะครับ นั่นถือว่าเป็นอายุ ยี่สิบ ปี ถ้ายังไม่ถึงยังถือว่าเป็น สิบเก้า บริบูรณ์ ยัง <laughs> ยังถือว่าเป็นอายุ สิบเก้า ย่าง ยี่สิบ แต่ผมขออายุ ยี่สิบ ปีเต็มนะครับ ผู้ซื้ออายุ ยี่สิบ ปี รูปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนวางบนกระดาษเขียนชื่อสำเนาถูกต้องแล้วก็วันเวลาให้ชัดเจนนะครับ รูปถ่ายหน้าตรง ถือบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายด้วยกล้องหลัง เอ้ย อ่า ถ่ายด้วยกล้องหลังเท่านั้นนะครับ เพราะถ่ายกล้องหน้าเดี๋ยวรูปมันจะสลับซ้ายสลับขวานะครับ แค่นี้เองท่านก็สามารถครอบครอง blank firing gun ได้ เป็นเจ้าของ blank firing gun ปืนเสียงเปล่าได้นะครับผม การจดแจ้งนะครับ สิ่งเทียมอาวุธปืนเพื่อนๆสามารถไปทำได้ตามอำเภอที่ใกล้บ้านนะครับ ไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่ตามภูมิลำเนา หลายคนเนี่ยโอ้โหทักมาถามแล้วพี่ผมอยู่ปัตตานีแต่มาทำงานอยู่ระยองต้องกลับไปปัตตานีไหมตอบเลยว่าไม่ต้องนะครับ อยู่ใกล้ที่ไหน แบกปืนไปที่นั่นนะครับผมอ่าโอเคเข้าใจตรงกันนะโอ้โหจะกลับไปตามภูมิลำเนาโอ้โหตายค่าน้ำมันแพงตายนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคซิก P สามสองศูนย์ก็นะครับลูกแบงกันก็มีขนาดอ่าลูกปลอกเงินครับของอูซานลูกปลอกทองของโอกูซานนะครับแล้วก็ลูกปลอกทองของบูโกติลูกมีสามแบบนะที่มีขาย เมื่อซิกเขาใส่ไฟฉายของ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยเขาก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนี่เพื่อนๆเห็นปะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยเท่เลยท่อแบบนี้เลยนะครับหล่อเท่เลยท่อนะครับเพื่อนๆก็ในกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีนะครับหนึ่งปืนนะครับสองแมกกาซีนน้ำมันปืนนะครับแล้วก็แส้ทำความสะอาดนะครับนี่คือสิ่งที่โรงงานเขาให้มานะครับสิ่งที่ท่านจะต้องซื้อเพิ่มก็คือลูกกระสุนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ยิงเล่นกันยาวๆไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคก็คงมีเท่านี้แหละนะครับสำหรับผมช่างนัน Airsoft Gun ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับชอบถูกใจยังไงก็ลองทักทายกันมาดูนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย